นิด้าโพลเผย ประชาชนหนุนมาดามเดียร์นั่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนต่อไป มองพรรคจะเติบโตอีกครั้ง หากปฏิรูปให้สอดคล้องกับการเมืองไทยในปัจจุบัน ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่อง เรื่องวุ่นๆของพรรคประชาธิปัตย์ภาคสอง ทำการสำรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้ทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบ หน่วยตัวอย่าง จากการสำรวจเมื่อถามประชาชนถึงการเลือกพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่มีสิทธิ์เลือกตั้ง พบว่าร้อยละ ห้าสิบจุดห้าสาม ไม่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์ รองลงมาร้อยละ สามสิบห้าจุดแปดศูนย์ เคยเลือกแต่ไม่ได้เลือกในการเลือกตั้งเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ สิบสองจุดห้าสอง เคยเลือกรวมถึงในการเลือกตั้งเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ยังไม่เคยไปเลือกตั้งเลยด้านสาเหตุที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์ยืนหยัดในการเมืองไทยได้จนถึงปัจจุบัน พบว่าร้อยละ สามสิบเก้าจุดหกสอง พรรคประชาธิปัตย์มีแฟนคลับหรือฐานการเมืองที่มั่นคง เช่น ฐานในภาคใต้ รองลงมาร้อยละ สามสิบจุดเก้าสอง ผู้นำพรรคประชาธิปัตย์ที่ผ่านมา ส่วนใหญ่มีศักยภาพในการนำพรรค ร้อยละ ยี่สิบหกจุดสี่หนึ่ง พรรคประชาธิปัตย์มีความเป็นสถาบันทางการเมืองที่มั่นคง ร้อยละ ยี่สิบสองจุดหกศูนย์ พรรคประชาธิปัตย์มีอุดมการณ์ชัดเจนในการต่อสู้กับระบบเผด็จการและการคอร์รัปชัน ร้อยละ ยี่สิบจุดศูนย์แปด สส หรือแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ที่ผ่านมา ส่วนใหญ่มีความเชี่ยวชาญทางการเมือง ร้อยละ เก้าจุดหนึ่งหก พรรคประชาธิปัตย์มีวัฒนธรรมความเป็นประชาธิปไตยภายในพรรค ร้อยละ สามจุดสองหนึ่ง พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีเจ้าของ และร้อยละ สามจุดสี่สี่ ไม่ทราบ ไม่ตอบ ไม่สนใจสำหรับสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ควรทำเพื่อที่จะกลับมาเติบโตอีกครั้ง พบว่าร้อยละ สี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ ปฏิรูปพรรคให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมทางการเมืองไทยในปัจจุบัน รองลงมาร้อยละ สามสิบห้าจุดหกห้า เลือกหัวหน้าพรรคที่มีศักยภาพในการนำพรรค ร้อยละ สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ คัดสรรตัวแทนผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคที่มีคุณภาพทั้งในระดับชาติและท้องถิ่น ร้อยละ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า แสดงบทบาทการเป็นฝ่ายค้านที่มีศักยภาพ ร้อยละ สิบห้าจุดสามสี่ เชิญอดีตแกนนำพรรคที่ออกจากพรรคไปแล้วให้กลับเข้ามาช่วยฟื้นฟูพรรค ร้อยละ สิบสามจุดห้าหนึ่ง สร้างความเป็นเอกภาพภายในพรรค ร้อยละ แปดจุดศูนย์เก้า เข้าร่วมรัฐบาลเพื่อสร้างผลงาน ร้อยละ เจ็ดจุดเก้าสี่ เลือกเลขาธิการพรรคที่มีความสามารถในการบริหารพรรค และร้อยละ หนึ่งจุดสี่ห้า ไม่ทราบ ไม่ตอบ ไม่สนใจ เมื่อถามถึงบุคคลที่เหมาะสมจะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนต่อไป พบว่าร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสามสอง ไม่ทราบ ไม่ตอบ ไม่สนใจ รองลงมาร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นางสาววทันยาบุญนาค หรือมาดามเดีย ร้อยละ ยี่สิบจุดสี่หก นายเฉลิมชัยศรีอ่อน ร้อยละ เก้าจุดสามเก้า นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ร้อยละ เจ็ดจุดเก้าสี่ นายนราพัฒน์แก้วทอง และร้อยละ หกจุดศูนย์สาม นายชวนหลีกภัย ท้ายที่สุดเมื่อถามถึงความเห็นของประชาชนต่อพรรคประชาธิปัตย์หลังการประชุมเพื่อเลือกหัวหน้าพรรค พบว่าร้อยละ สามสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง พรรคประชาธิปัตย์จะมีความเป็นเอกภาพมากขึ้น รองลงมาร้อยละ ยี่สิบสี่จุดห้าแปด พรรคประชาธิปัตย์จะอยู่กันต่อไปแบบบรรยากาศมาคุ อึดอัดหรืออึมครึม ร้อยละ สิบแปดจุดสามเก้า พรรคประชาธิปัตย์จะแตกแยกโดยมีบางส่วนย้ายออกจากพรรค ร้อยละ สิบห้าจุดสองเจ็ด ที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์จะไม่สามารถเลือกหัวหน้าพรรคหรือเลขาธิการพรรคได้ และร้อยละ ห้าจุดหกห้า ไม่ทราบ ไม่ตอบ ไม่สนใจ สามารถติดตามผลการสำรวจของ นิด้าโพล ซึ่งจะเผยแพร่เป็นประจำทุกสัปดาห์ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ของ นิด้าโพล ถูกต้องเที่ยงตรงด้วยคุณภาพตามหลักวิชาการ